Trap Member ของเราในเดือนนี้นะครับผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูคุณสิทธิโชค คุณสัตย์ธินิพา คุณปกป้อง คุณนับแชท คุณ How to Fighter คุณคนย่างไก่ คุณสกายเลดคุณ Resident Evil คุณไมค์และคุณนภัสมากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ วันนี้กลับมากันอีกแล้วกับ Van Zero นะ วันนี้เราเล่น Aqua Force ครับ เจอกับมูราอิโบะเอ้ย Murakumo นะครับ ก็เป็น Aqua Force ต้องบอกเลยว่าเป็นสายที่มีคนขอขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะ ก็จะเล่นเท่าที่มันเล่นได้แล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นของอัพ patch นี้แล้วกัน แต่ส่วนตัวก็รู้สึกเฉยๆกับ patch Legion นะครับ ก็ขอเรียกสายนี้ว่า Blue Wave แล้วกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น Murakumo ครับ เปิดมาเป็นตัวเริ่ม โอเค ดูของใน deck กันก่อน มีตามนี้นะครับ มี Legion อยู่ 2 ตัวนะเตต้าไดมีอยู่ 2 ตัวที่เหลือตามนี้ ของที่เหลืออยู่บนมือหมดนะครับ ride ก่อนเกรด1ครับ ตัวนี้เป็นตัวบวกพลังให้ชี้ Blue Storm บวก 3,000 นะครับ หลักๆ deck นี้จะเป็นโครง Blue Storm ทั้งหมดเลย เราเริ่มก่อนครับเราขอฟอนเริ่มก่อน เข้า turn ของ Murakumo ครับ Murakumo ride มาครับ เป็น Steel Dragon Steel Dragon ตัวนี้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ เล่นมันดาระว่ะ นานๆเห็นคนเล่นมันดาระที ไม่รู้ครับรูปแบบ deck มายังไง เราไม่รู้เลยบอกตรงนะ เฮ้ย deck create ว่ะชอบชอบชอบ เปิดหามันดาระครับ ไม่เจอ โอเค ที่เกรด2ครับ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าวิธีการเล่นเกรด2 deck เนี้ยมันเล่นได้หลายแบบมาก จะเล่นเอามาจั่วก็ได้ หรือจะเล่นเอามาแบบ search ตัวก็ได้นะครับนะเราเล่น search ตัวแล้วกันนะครับ เล่น search ตัวดีกว่า จะจั่วได้จะ search ตัวก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจั่วตัวนี้ต้องอยู่ rear ถ้า search ตัวก็คือเอา van ตีนะครับ บาซินครับเหมือนเดิมครับผมบวก2บวก3,000เป็นตี11ครับฝั่งข้าม PG ล่วงไปแล้ว ตัวที่2ครับตีไม่เข้าไม่เป็นไรครับ ตัวที่3ตีครับต้องเข้าครับผมได้ heal trigger heal ไป1 dam แล้วก็บวกพลังให้ van ไปเลยครับ ไม่รู้จะบวกให้ใครแล้วไม่มี stand PG ล่วงไป 2 ครับ ตัวเริ่มเปิดมาเจอ Maelstrom หยิบขึ้นมือครับก๊อปใบเดิมลง deck โอ้โห perfect สุดๆฝั่งข้ามเสีย PG ไป 2 นะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยถือว่าอันตรายครับ อันตรายกับ Murakumo มาก ride มาครับ ตัวนี้รู้สึกจะเล่นกับมันดาระเหมือนกันปะโอ้ตีฮิตดีตัวเองขึ้นมือครับ โอเค return ตัวนี้กลับขึ้นขับเข้าใต้กองครับ เกาะ call เหรอ มันบอกว่า call มาตัวหนึ่งนะครับ เขา call ตัวอเลสเตอร์มา แล้วก็ call ตัว unlock มา โอ้ เล่นแปลกๆพอสมควรครับ ตีตัดเซฟครับ ตีลง van ได้คีครับ เช็ค break ride ได้คีมาปึ๊บ ได้ draw trigger ครับเมลจาก Maelstrom ได้ draw 2ครั้งครับผม โอ้โห มือเยอะไปไหน โอเค turn ที่3ครับ ขอ ride เป็น Maelstrom เลยครับ หลักๆครับ ถ้าเตต้าไม่ออกก็ไม่ได้เห็นนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลย เอามา intercept แล้วกัน โอเคครับ ฝั่งข้ามไม่มีตัวเกรด2ป้องกันนะครับ แล้วก็บาซิลถล่มเข้าไปเลยครับ บาซิลถล่มไปอเลสเตอร์ล่วงครับ ตีครับ โอ้ไม่เข้า ครั้งที่3ครับ อันนี้ตีฮิตแน่นอนครับ ตัวนี้การ์ดจริงก็เก่งนะ เอาไว้ขอมือได้ เขาได้ PG ครับ แต่ว่าเราก็ได้มือคืน1ใบ เช่นกัน van โจมตีครับ เป็น 14 ถ้าได้ trig จะเข้า ได้ trig ครับผม ได้เตต้าไดมา จั่วได้บาซินครับ เตต้าไดล่วง เตต้าเบิร์ดเตต้าไดมันไม่ใช่เตต้าได เตต้าเบิร์ด โอเค ตอนนี้หยิบของแรงก่อนครับ คูก่อน กอรี่เมลสตอมนะครับ ถ้าเราขึ้น4 dam มีโอกาสชนะสูงมากครับ ตอนนี้ อันมันชื่อเตต้าอะไรกันแน่นะ เตต้าเบิร์ด ความมาคอฟอร์สครับ เริ่มก่อนไล่ dam เข้าไป5แล้ว ไม่น่าได้เห็นเตต้าเบิร์ดครับ น่าได้เห็นเมลสตอมเล่นแทน ก็บอกแล้วมันเป็นสาย Blue Wave นะ มันเป็นสาย Blue Wave เราใส่เป็นกิมมิคเฉยๆว่ามันใช้ได้นะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากใส่เยอะหรอก2ใบเนี่ยกำลังดีแล้ว และหลักๆเราเล่นแต่ Blue Wave เฉยๆ ฝั่งข้าม ride ซันโบคุครับ เขาต้องการจะตัดมือเรานะครับ ลงอเลสเตอร์มาทั้งซ้ายและขวาครับผม ตีตัดเซฟครับ ต้องตีตัดเซฟ2ตัวอยู่แล้ว ไม่งั้นตีเข้า van เราไม่เข้านะครับ ตีครับ โอ้อเลสเตอร์ครับ เช็คอเลสเตอร์รัวๆ เช็คตัวเล่นกับไอ้นี่รัวๆ ได้เดียแมนติสใช่ไหม ชื่อมึงชื่ออะไรนะเดียแมนติสปะ เดียแมนติสนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเทคซันมาคูอ่ะ ถ้าเราจะ ride เราถึงต้องกดทิ้งมือ แต่ถ้าเราไม่ ride มึงไม่ต้องทิ้งนะ เสียของเปล่าๆ โอเค ทีนี้ ลงกอรี่ครับ กอรี่ไป โอเค ลงกอรี่แล้วกัน แล้วก็บาซินครับ ยืนคำไว้ตรงนี้ตัว ใช้บาซินตัวขวาครับ ใช้กดใช้เทคนะ ignore intercept นะครับ กดใช้ตัวเดียวพอ ไม่ต้องกดใช้2ตัวกันนะครับ เวลาเล่นกัน ไม่ต้องตีกันพอดี มี PG ไหม ไม่มี มีครับ PG ไปที่3ของเขา หายไปแล้ว ทีเนี้ยมันจะตีไม่เข้า พอมันตีไม่เข้าปุ๊บเราต้องตีตัด intercept ทั้งหมดเลย นะครับ อาจจะไม่ได้หวังแบบไอ้นี่นะ แต่หวังเปิดข้างหลังนะครับ หรือว่า ตีหลายรอบ เช็คครับ เกรด2 เช็คตัวบวกพลัง เรียบร้อยครับ โดนเมลตอมกระชากหัวเข้าไป ยังไม่ทำเป็นกอรี่เลย ได้ฮิวไหมฮิวรอด ไม่ฮิวครับ ซันบาคุล่วงไปแล้วครับ นะ ก็แน่นอนครับ ไม่ได้เห็นครับ อันนี้คือมันจะฟุก มันจะเห็นก็เห็นนะ ถ้าไม่เห็นก็ตามนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย